กินข้าวเมื่อแล้วบ่ครับ เดี๋ยวจะมีผลไม้แจกมี
กินแล้วค่ะ
ใครยังไม่กินก็อดเอานะครับ
เพราะเป็นยังค่ะกินหวานก็กินข้าวเลยค่ะ
ว่าถ้าไม่กินน่ะล่ะสมควรที่จะได้รับ แม่เพราะฉะนั้นถ้าไปกินก่อน ก็ต้องรับ มีอย่างแน่นี่
วันนี้พี่แอนอรดีมีของมาแจกนะครับผลไม้ ผลไม้รากไม้
ว่ากันบ่ เอาพูละหน่วยสักวันเอาพูละเม็ดสักวัน ขอบคุณทุกคนนะฮะ
รับของแจกครับพี่น้องนี่อย่างเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สดๆเลยนะครับ
มังคุด
ซ้อแอนแจกมังคุด
ไข่ปลาไรเม็ดนะครับ40 โลจากซ้อแอนอรดี
ผลไม้ครับผม ก่อนซ้อมผ้าข้ามครับกำลังสวดมนต์แล้วนะครับผม องุ่นไรเม็ด แล้วเพิ่นเอาอีหยังปลูกครับ เอ้ามันไม่มีในมีหน่วยเนาะเพิ่นเอาหยังนี้ปลูก เพิ่นนี่คือกล่องโปใช่ปะ
ของแท้ของแท้ เว้ย
อิ่มแล้วโอ้ย กระพุ้งกินแล้ว เอาเกลือไม่กินกับอะไรเด้อบักองุ่น
โอ้ยอย่าว่ากินองุ่นกับเกลือ
ว่าต่อ
อันนี้ออกคุณละเปลือก
เอ้า
โทษทานได้ไหมก่อน
เอ้าที่เป็น
อย่าบอกว่าให้ตามร่างกาย
เอ้าเป็นนี่ได้เลย นัดซ้อมคือเก่านะครับผมวันนี้ก็2 ทุ่มเหมือนเดิมครับอีกจักหน่อยอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ก็ รับประทานอาหารกินข้าวกินน้ำพักผ่อนครับบ่ได้กินข้าวแล้วก็พักผ่อน อากาศลม มาแรงว่านี่ ฝนคือสิตกนี่ครับพี่น้อง
เอาไปผู้ชายอีก
แซ่บบ่พ่อ เหลือหลายอยู่ครับ <laughs>
แม่ครัวแม่ครัวค่ะแม่ครัว แม่ครัวก็คนค่ะกินเป็นค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเหลือบักหลาย โอ้ยสิได้รอบสองรอบสามพู้นเดะนี่ อัน นะ
อุ้ยมาใส่เสียงามแต่ลูก
ต่อแถวดิ ไปไป
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องครับผม